สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับหนุ่มอีสานมอมอแม่แม่ มื้อนี้หนุ่มพามายามต้อนรอบที่สอง ตอนนี้ 5 โมง 40 เนาะพี่น้องเนาะ คนละรอบนี่กับมื้อนั้น มื้อนั้นเป็นรอบหนึ่ง มื้อนี้เป็นรอบที่สอง หนุ่มสิพาพี่น้องไปยาม ไปลุ้นนำกันจ้า ผุ่นอ้ายออกหน้า หนุ่มเขาก็เลิกงานมา แล้วก็มาเลย อ้ายถ่าหนุ่ม ไปลุ้นนำกันจ้า อู้ ฝนตกบักแฮงพี่น้อง น้ำขึ้นบักหลายพุ้นอะ ฮอดแล้วพี่น้อง ปื๊ด ฝนตกแฮงจนน้ำเซาไหล กลางเว็นตกบักแฮงหนึ่ง อี คือเอาคุมาน้อยแท้ โอ๊ย เฮ็ดจั่งใด๋หามันได้เต็มคุ โอ้ย พี่น้อง มื้อนั้นน้ำบ่ทันได้หลายปานนี้อยู่ อันเด้ มันก็สิบ่ตื่นฝนแน่บ่ ปลา
บ่ตื่นนี่ แดดออกนี่มันยังลง
เอาซั่นบ่ โอ้ย มีบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งกันนะ อุ้ย ก็ได้อยู่แหล้วเนาะ เว้าบาป
โอ้ย บ่ลง มันบ่มีแดด มันสวย มันจังมีแดด ตอนมายามกลางเว็น หอยกำลังตีง โอ้ย ซ้ำนี่นะ
เอ้า ก็รวมกันมันก็ได้หมกน้อยอยู่ดิ
หอยปล่อย
ปล่อยบักหอยบ่ ว่าแต่อันใหม่อันที่สองนั่นบ่มีขี้เหงื่อ พี่น้อง มันพออ่อมพอหมกอยู่ดินี่ ปลาน้อยๆ เดี๋ยวเราไปลุ้นอันที่สอง นี่ อันนี้หนุ่มก็ว่าพออยู่นี่หมกน้อย ก็สิแซ่บอยู่ โอ้ ปลาสดๆ เป็นๆ เซาแล้วซั่นบ่ พี่น้อง อ้ายหนุ่มเซาแล้วดิ
หอยกลางคืนมันใส่
โอ้ เราเซาใส่แล้วว่ากลางคืนบักหอยมันลง เราถ่าใส่กลางเว็น ไปเฮาไปอันที่สอง ทำเวลาต่อพี่น้อง มันมืด ขนาด 5 โมงกว่าๆ เกือบ 6 โมงหนึ่งดินี่ อยู่ท่ง คันยังมืดปานนี้ ตกแฮงแล้ว เอา อยู่บ้านเฮาตกบ่แฮงซ้ำบ่ บ่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หนุ่มสิมื่น โอ้ ห้องของนี่จนหลังคาหัว แม่น โอ้ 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 เป็นตะมื่นล่มแท้ หัว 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 ฮะ ฮะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ นั่น โอ้ สรุปว่าได้ถอดเกิบย่างพี่น้อง โอ้ย มีหอดหนาม โอ้ ถอดเกิบย่างก็ได้วะ เกือบแม่นมื่นหงายหลัง โอ้ น้ำก็ไหล นี่อันที่สอง เอา น้ำบ่ไหลวะ โอ้ น้ำ เออ น้ำบ่ไหล เอียง ระวังเด้อ ปาดพี่น้อง ฝนตกแฮงอยู่เด้มื้อนี้ แฮงแฮง ไหลมันมา
ไหลตุ๊บๆ ไป
ปลาบ่
โอ้ย หอย
หั่นดิ
ตัวนี้มีด้วย
เออ อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง เฮาหมาน พุ้นอะ หู เออ
โอ้ย ไหนทางตา
อีหลีบ่ ไม่บ่
เลยไม่
เข้าท่า เข้าท่า โอ้ เออ จังสี่แน่แม่ มื้อนั้นฮอดบ่ได้หยัง หนุ่มก็สิว่าตัว หนุ่มก็ว่าตัว มันต้องมีมื้อหมาน เดี๋ยวเอาไปเลือกขี้ฝุ่นออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บักหอยผันปล่อยใส่หน้าหั่น แทนที่สิ วีถิ่ม อุ๊ย พี่น้อง หนุ่มสิไปอันนี้ออก นี่แหละเนาะ สิพาพี่น้องเมือบ้าน มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพุ้นอะ ไปหมก หนุ่มสิไปหมก มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่ตอนนี้อ้ายหนุ่มบ่ใส่ เราสิมาใส่ใหม่มื้ออื่น แล้วว่ากลางคืนมีแต่บักหอย ไปพี่น้อง ขอบคุณจ้า มายามปลานำหนุ่มนี่ มื้อนี้ได้ไปหมก คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ